เปิดแล้วใช่ไหมเนี่ย
เปิดแล้ว
เปิดแล้วแหละ เห็นพอไหม
เห็นดิแต่มือ้เห็นมือโอมไหม
โอ โอ้คลื่นแรงอะ
<laughs> เห็นมือโอมไหม
ต้องเห็นแหละครับ
ฮะ ต้องเห็นเนี่ยมันย้อนแสงมา เห็นไหม
ครับ
อ้าวงั้นพอ เปียก
เดี๋ยวนะครับ ช็อตแรก
เอามือหลบเอามือหลบ มาดีดีโอเค
มันนิ่งไม่ได้หรอ
อ๋อไม่ไม่อย่างนี้ไม่นิ่งอย่างนี้เขาถือว่านิ่งแล้วลูก
อ๋อ
นิ่งแต่ว่ามันนิ่งไปตามลมไง นึกออกปะ
อ๋อครับ
มันจะเป็นอ่าไม่ใช่ตามลมเขาเรียกตามคลื่น
ครับ
โอ้วันนี้แสงโอเคนะ พระอาทิตย์เริ่ม
เออ
หลบแล้ว
โอเค
โอเค